สวัสดีครับ จีเอ็ม artto กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับของน่ารักน่ารักนะครับ เข้ากับช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างเขาเรียกว่า Skywing แล้วก็ท่าทางเปิดตัวหรือว่า Arrival Animation นะของ เจ้าหนูซาซิลนะหนูซาซิลสุดน่ารักของเรานั่นเอง นะ ชึบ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  มาดูกันเลยดีกว่านะ มันบอกว่า ซาซิลมาแค่ซาซิลแต่ว่าเดี๋ยวจะมี skin ซาซิลมาด้วยเดี๋ยววันนี้เปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็กิจกรรมนี้นะครับจะมาในตู้สุ่ม แปด ทีนะครับตั้งแต่วันที่ แปด จนถึง สิบห้า นะครับก็อยู่อาทิตย์เดียวเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวมีของใหม่มาอีก ตัวนี้ของข้างในก็จะมีของถาวร สี่ ชิ้นด้วยกันอันแรกจะเป็นภาพโปรไฟล์ท่านน้ำไม่ต้องเปิดเพราะเป็นของเก่ามากนะครับอันที่สองก็จะเป็น สัตว์เลี้ยง น้องซาซิล นะครับ นี่ตัวนี้แต่ว่าจะมาเป็นซาซิลเวอร์ชันปกตินะครับก็คือตัวนี้ ความจริงซาซิลสงกรานต์ก็จะมีตัวนี้ด้วยที่ใส่ชุดแมวชุดเดียวกับ พี่ไมเมนเนสแล้วก็พี่เอวาของเรานั่นเองนะครับนี่ เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่มากิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวมากิจกรรมหน้านะก็รอไปก่อนน้องน่ารักเลย เนาะ หน้าตาโคตรน่ารักตัวนี้ นะครับ ส่วนของที่จะมานะครับหลักๆในตู้ตะกี้คือได้สัตว์ได้สัตว์เลี้ยงนะแต่ว่า skin ไม่ได้นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็คือ ถ้าพาหนะก่อนไม่ใช่พาหนะพาหนะพาหนะ สกายวิงสกายวิงนะ คอลเลคชันอันนี้สกายวิงนี้ นี่น่ารักมาก Joyful Tapping เป็นซาซิลลากลากเรานะครับ ก็คือ
Oh man,
อยากไป ขี่ให้ดูจัง
I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Uh, I'm starving.
ขี่ให้ดูหมด ทั่วไปแล้วกัน รอสักแป๊บ ใส่ยังวะ ไม่ใช่ไม่ใส่ ใส่แล้วใส่แล้ว น่ารักมากนะครับ <coughs> มากถึงขนาดต้องไปขี่ให้ดูอะ เฮ้ยเจ็ดเมษาเข้าเกมแล้วฟรีชูมาสเตอร์แหมพี่เนมหล่อจัง
It was a nightmare to be stuck on the island.
เว้ย มันไส้
But also a good dream too, kinda. You know, with her.
นี่ ชุดผมน่ารักกะเด ให้ไม่มีใครสนใจชุดผมเลยเหรอ ผมโชว์นี่อ่ะ อืม อืม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ดูดิดูความน่ารัก
สู้อย่างมีสไตล์
ความน่ารักของซาซิลนะครับก็ใช้แรงงานสัตว์นิดนึง นะ นี่ ไปน้อง
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
มีเสียงบุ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 งด้วยนะโคตรน่ารัก บุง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  บุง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  ฉับถึงพื้นแล้วอ่าประมาณนี้ มีคนอยากยิงคนให้ตาย ขอยิงสักศพหนึ่งนะค่อยออก ศพหนึ่งขอยิงตาย ชุบนะครับ ออกเลยก็ได้ ต่อมาอีกชิ้นหนึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า Arrival Animation หรือว่าท่าทางเปิดตัวนั่นเอง อยู่ตรงนี้ นี่ น่ารักมากเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกว่าเข้ากับเทศกาลสงกรานต์สุดๆนะครับ ก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์เป็นน้ำๆหน่อย นี่ ซื้อวนไปหนึ่งรอบ ลงมาท่าอย่างเท่ นี่หมุนตัวคิดว่าแบบว่าเต้น Hit Me Up ปั๊บ ชึบ นี่ ถ้าลงอย่างเท่ดูนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมี Skywing นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีตัวเมื่อกี้นะครับ นะครับอะไรนะครับนะ ก็แค่มีอันนี้นะ อะไรว่า Animation มันก็จะเล่นตัวนี้ให้เลยนะครับ ก็เหมือนเรามี Skywing นั่นแหละ แต่ว่า Skywing ตัวนี้ก็จะไม่ไปโชว์ตอนที่เราอยู่บนเครื่องบินนะครับ ก็จะโชว์แค่ตอนที่เราเข้าทีมแบบนี้ ชึบ นี่ หรือตอนที่เราเล่น แล้วก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับ มันก็จะโชว์ท่านี้ขึ้นมาแทน นะ และเช่นเดียวกันตอนที่เรามีสกายวิงนะ ก็จะไม่ได้มีอันนี้นะ ก็จะแยกกัน แต่ช่วงนี้ชอบใช้นี้ เพราะยังไม่เข้า ไม่มีขาย เท่ ราคานะ หมดตู้เท่าไหร่ก็เริ่มต้น เก้า เพชรนะครับ แล้วก็ สิบเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะก็ แปด ครั้ง อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร เช่นเดิม เช่นเดิมนะ ใครอยากได้ก็อย่าลืมไปจัดกันตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบห้า April นะครับ แต่สำหรับสายฟรีนะครับ วันนี้คลิปลงวันที่ เจ็ด ใช่ไหม อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืม มีของฟรีแจก
Oh man, I should have finished those deep fried.
<coughs> โอ้ ยโทษ ชุด Blue Master นะแจกแล้ววันนี้ที่ Free Fire เพียงแค่เข้าไปเล่นเกมกับเพื่อนนะครับหนึ่งเกมเท่านั้นนะตั้งแต่วันไหนวันนี้กับพรุ่งนี้ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวกดดูฮะขอใส่ชุด Blue Master ก่อน ชุดนี้ก็เป็นชุดสุดเท่ของพี่เนมนะที่ถ่ายกับ Free Fire ไปนั่นเองในกิจกรรมสงกรานต์ชุดนี้โคตรเท่ Blue Master
More deep fried goodies.
กิจกรรมดูได้นะความจริงทำคลิปบอกไปแล้ว แต่วันนี้มาเตือนอีกรอบเพราะว่าลงคลิปวันที่เจ็ดนะสองวันเจ็ดกับแปดนะครับน้องเข้ามาเล่นเกมกับเพื่อนแค่เกมเดียวก็คือรับแพ็คนี้ทั้งแพ็คไปเลยถาวรด้วยนะครับเล่นเล่นเกมเดียวรับชุดถาวรแบบโอ้คุ้มจะไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะถ้าไม่เอาก็ ก็แล้วแต่อ่ะก็ตามใจอ่ะคือแบบให้ได้ง่ายขนาดนี้เล่นเกมเดียวครับไม่เอาก็ตามใจนอกจากนั้นนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดเนี่ยมันก็จะมีตัวกิจกรรมแจกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ไหมไม่ไม่อยู่ยังไม่ขึ้นนะครับมันจะแจกตัวกล่องเขาเรียกว่าเป็นกล่องพิเศษนะที่ตอนเปิดขึ้นมาเนี่ยน้องจะมีโอกาสได้รับชุดนะครับนี่นี่นี่ชุดไวท์ก็อตหรือเซตนี้นะครับที่มีหัวบาวันมีตาอัศนีมีผ้าปิดปากบูเมโอเน็ตมีเสื้อนักแข่งมีกางเกงพี่ตุนขาวแล้วก็มีรองเท้าอ่าคาร์บอนสปีดนะครับเป็นชิ้นๆนะไม่ได้ทั้งชุดนะได้เป็นชิ้นไปวันหนึ่งเนี่ยรับได้ห้ากล่องนะครับแล้วก็กิจกรรมก็อยู่ห้าวันนะครับก็สูงสุดอยู่ที่ <coughs> ยี่สิบห้ากล่องนะก็ดวงดีถึงจะได้นะครับไม่ได้ง่ายๆบอกก่อนคือแจกถาวรก็จริงแต่ว่าก็จะได้ยากหน่อยคนที่เติมไปก็ไม่ต้องเสียใจนะเพราะไม่แจกง่ายหรอกจริงๆนะน้องไม่เติมน้องก็ไม่ได้หรอก <laughs> นะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า